สวัสดีครับ มาชมเจ้า Fortuner ครับ ช่วงนี้ก็จวนใกล้ ชุดแต่ง ก็จวนใกล้เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วครับ แหลกหลังคาข้างบนก็ใส่เข้าไปแล้วนะฮะ ล้อยางนี่ ดูแล้ว โหดเร้าใจฮะ ด้านหลังก็เป็นโช้คซับแท่งแยกนะครับ ปรับแปดฮะ สปริงนุ่มๆหนึบๆ ออสซี่ฮะ นุ่มลึกบาดใจครับ เป็นงานของออสซี่นะฮะ บันไดข้างไซเรียว ทั้งเซ็ตมากับ กันชนหน้านะครับ เป็น งานของเปียกระยองนะครับ สวยงามลงตัวเลยทีเดียวครับ สำหรับ New Fortuner ที อาร์ ดี Sportivo นะฮะ สน็อกเกิลก็ติดตั้งเรียบร้อยฮะ กันชนหน้าก็มา ดูเฉียบคมเลยทีเดียวครับ สำหรับ งานของเปียกระยองนะครับ มีกันแคร้งด้วยนะฮะ ชุดยกก็เป็นของยูนิคอนนะครับ สวยงามลงตัวครับ เป็นยาง สองแปดห้า ห้าสิบห้า ยี่สิบ นะครับ สปริงออสซี่ นุ่มๆ นุ่มลึกเหลือหลายฮะ ปีกนกก็เลือกใช้เป็นงานของสันนะฮะ โช้คซับแทงปรับแปดนะครับ นุ่มลึกปัจจัยฮะ ต้องออสซี่ฮะ นุ่มๆ <laughs> ต้องลองดูนะครับ นุ่มขนาดไหนฮะ สน็อกเกิลนี้ก็มา เจ็บปวดรวดร้าว เป็นงานของ ที เจ เอ็ม นะฮะ แต่งในสไตล์แบบ ไม่สูงมากนะครับ กำลังดีฮะ ยางอยู่ในระดับ สามสิบสาม สามสิบสี่ นิ้วฮะ กำลังสวยงามครับ New Fortuner Sportivo นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับ สี่คูณสี่ ใส่เรียว มากับ กันชนหน้า สวยงามเลยทีเดียวครับ <coughs> ด้านในกันชนก็จะมี ใส่วินนะครับ วิน เอ ดี เอ็ม หมื่นสองพัน ปอนด์นะครับ เอาไว้ช่วยเหลือเพื่อนบ้านแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองเวลา ฉุกเฉินนะครับ ตกคูตกคลองหรือจะดึงสิ่งของนะครับ สบายๆฮะเป็นวิน หมื่นสองพัน ปอนด์นะครับ ของ เอ ดี เอ็ม มาดูมุมข้างหน้าครับมา โหดเร้าใจจริงๆฮะ ลำนี้ก็ แตงโมพาเจริญนะครับ ส่งเข้าประกวดครับมา ของเสี่ยโอ๊ตฮะ เสี่ยโอ๊ตของเรานี่ก็จะใช้ในสไตล์ สี่คูณสี่ เอาไว้ ใช้ในไร่แตงโมนะครับ ไว้ดูลูกไร่ไว้ตรวจงานไว้ ดึงรถ <laughs> เอาไปทอยแตงนี่คงไม่ไหวฮะ <laughs> มันไม่มีที่ใส่ฮะ <laughs> เอาไว้ไปดู ลูกทีมนะฮะ ใน ไร่แตงโมนะครับ ก็แตงโมพาเจริญครับ อร่อยหอมหวานฮะ ของเสี่ยโอ๊ตนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ แตงโมพาเจริญเสี่ยโอ๊ตนครนายกนะครับ เจ้านี้ก็รูปหล่อใจดีครับ ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับ ในเพจมีฮะ ลองเข้าไปดูนะครับ จะซื้อจะขายจะเอามาขายทำกำไรนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ เสี่ยโอ๊ตของเรา อุปกรณ์ตกแต่งออฟโรดของเราก็ พร้อม